หวัดดีจ้า พี่น้อง สุขุสุคนมากินข้าวบาดนี้มา กินข้าวกับไอ้ อิหยังเกาะเขาเอิ้นอัน หมกปลานิล นี่คือบ้านเฮาว่าอันหมกปลานิลอ่อมปลานิลนี่บ่เห็นบ่ เฮ็ดเอง เฮ็ดเองเฮ็ดก็แล้วนะ มาบัดนี้มา กินข้าวนำกัน มีหยังสิเว้าดอก อัน กินข้าวคันเว้าดูแล้วมันสิสมัคร มื้อนั้น ลูกกับผัวกินข้าว กินแล้วเล่นกันเว้ากันสมัครบาดนี้ ลูกสาวเพิ่นว่าพ่อ อัน อีพ่อเจ้าคือกินข้าวอย่าเว้าดูหลายว่าซั่นว่ากินแล้วมันสมัครว่าซั่นว่าลูกสาวก็ว่า ก็แม่นความเด็กน้อยเด้เนาะ มามามาอู้แซ่บนี่อัน เขาฮ้องผักอีหยังฮู้นี่นี่นี่ข้อยก็ลืมชื่อมัน กินอย่างเดียวบ่สน นะ แซ่บ กินข้าวเสียงดังอย่าว่าข้อยเด้อ บางเทื่อคนเฮากินข้าว คันบ่มีเสียงมันก็บ่ได้อารมณ์เด้เนาะ ข้อยสิมากินแบบผู้ดีติ ข้อยนำบ่เป็น เนาะเป็นกินมันจั่งซี้ล่ะ เอาบ้านนอกบ้านนอกใส่มือ นี่ก้างมันนี่ พ่นก้างมันใหญ่ใหญ่เด้ ติดคอนี่เป็นหยังไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลบ้านเขาบ่คือโรงพยาบาลบ้านเฮาเด้อ ไปหาหมอต้องโทรนัดก่อน ในบ้านเฮาไปโลดเด้อ นี่ไปหาหมอโทรนัด บ่กินน้ำก่อน ว่าแล้ว กินข้าวนำกินน้ำนำ ข้อยเป็นจั่งซั้น เฒ่าแล้วเนาะ ผู้ฮ้ายผู้ฮ้ายเด้ เบิ่งดู บ่ผู้งามคือเขาดอก ผู้ฮ้ายอย่าพาด่าข้อยเด้อ ข้อยผู้ฮ้าย คนนั้นผู้ฮ้ายเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ สิให้ข้อยไปศัลยกรรม โอ้ย บ่ไปดอก ข้อยเจ็บ ข้อยย้านเจ็บ อย่ามาบอกข้อย หมู่พวกที่เวลาข้อยไปเมืองไทยเนาะ หมู่เขาว่า เจ้าเป็นเมียฝรั่งเจ้าคือผู้ฮ้ายแท้ คือบ่ไปศัลยกรรมซั่น ห่ามึงเอ้ย กูเกิดมาจั่งซี้เนาะ กูอยู่ดีมีแฮงก็ดีแล้ว ตัวสิไปศัลยกรรมมื้อนี้ เว้าคักเว้านี่ โอ้ย ซ้ำตายแล้วเกิดใหม่ โอ้ย ไปศัลยกรรมปานเอิ้นข้อยไปตาย ข้อยยังบ่อยากตายเนาะ ข้อยยังย้านเข็ม บ่คือหมู่เด้ กินข้าวข้างซ้ายเด้อข้อย อย่าว่าข้อยเด้อ ข้อยถนัดซ้าย เฮ็ดอิหยังข้อยก็ถนัดซ้าย ว่าคนขยันไป เว้าก็เว้าผิดเนาะ อย่าไปว่ากัน คนเฮาบ่คือกัน มันมีบักพริกลูกโดดพร้อม ข่อยกล้ากินบ่น้อบาดนี้ มักอยู่เด้ กินแล้วแสบท้อง อันบ่จื่อดอกกินเผ็ดๆนั่น มักกินเผ็ดนั่นกินบ่ค่อยได้คันกินแล้วบัดนี้ แสบท้องแล่นหายาโลด กินสิคิดฮอดอีแม่ อีแม่ก็บ่อยู่แล้วล่ะวะอีแม่ก็ แม่ข้อยก็เสียแล้วล่ะ15 16ปีแล้ว คิดฮอด คิดฮอดเฮ็ดหยังอะ ลืมช้อนเอาช้อนก่อน เงียบบ่พี่น้องเฮียนข่อย เงียบเงียบเด้อั่น มีสาวไทยอั่นถามข่อยหลายหลายเด้อั่นเวลาข่อยไปเที่ยวเมืองไทยจั่งซี้ ไปพ้อคนน่ะโอ๊ยอั่น อยู่พู้นมันคือบ้านเราบ่ เขากินจั่งใด เขาอยู่จั่งใดเอ้าก็อยู่คือกันนี่ล่ะจ้าเนาะ กินคือกันนี่ล่ะ กินแล้วก็ขี้ออกคือกันนี่ล่ะเนาะ แม่นบ่มันเว้าหยาบเดะขอโทษขออภัย แม่นอีหลีเดะ เขาก็กินคือเรานี่ล่ะเขากิน ผู้ลางคนกินน้อยผู้ลางคนกินหลาย กินแล้วเขาก็ขี้คือเรานี่ล่ะ เขาก็บ่ได้บินดอกฝรั่งก็ได้ ถามว่า เอ้า มีอยู่ หลายคนอยู่เดะอันแถวบ้านนอกเนาะเขาก็บ่รู้เนาะ ผู้ลางคนเขาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่าเพิ่นก็บ่รู้เนาะ ถามว่า ฝรั่งกินข้าวบ่สูว่าซั่นว่าเอ้า บ้าติฝรั่งบ่กินข้าวมันก็ตายตั่วเนาะโอ๊ยโอ๊ยเว้าคักเว้าแน่ ฝรั่งมันก็คนเนาะมันก็กินข้าวคือเรานี่ล่ะ เอ้า เห็นฝรั่งบ่กินข้าว กินขนมปัง มันก็กินขนมปังคือเรานี่ล่ะเราก็กินขนมปังคือกันไปว่า ฝรั่งกินข้าวเหนียวกินส้มตำกินปลาแดกปลาร้าบางคนเขากินบางคนเขาก็บ่กิน แล้วแต่บุคคลมีเมียถ้ามีเมียไทยเมียเขาก็สอนให้กิน ข้าวเหนียวปลาแดกปลาร้าไปจั่งซั้นล่ะ เขากินคือเรานี่ล่ะคันเราเฮ็ดให้เขากินยัง ข้อยก็บ่แต่ว่าข้อยก็บ่รู้ของคนอื่นดอกว่าแต่ว่าจั่งของข้อยนี่ พ่อใหญ่ข้อยเพิ่นบ่กินข้าวเหนียวจั่งซี้เพิ่นก็บ่กินดอกว่าแต่ว่าข้อยเฮ็ดนี่เหม็นกุมเรือนน่ะเพิ่นก็บ่จ่มบางเที่ยใหม่ๆก็จ่มอยู่จ่มจนขี้คร้าน จ่มขี้คร้านบอกว่าบ่ขี้คร้านจ่มก็จ่มโลดเฒ่าอะเนาะ เดี๋ยวนี้บ่จ่มแล้วเฮ็ดหยังเฮ็ดไปโลด เจ้าสบายใจเอาที่เธอสบายใจแล้วกันว่าซั่นว่า แล้วแต่เธอว่าซั่น คร้านจ่ม จ่มไปก็เมื่อยบ่ฟัง จักสิฟังเนาะอาหารเนาะกินมาตั้งเกิดเนาะแต่พ่อแต่แม่เนาะปลาแดกปลาร้าเพิ่งเรียกจำปลาแดกจนนอนวินก็มีเด้ข้อย ซื้อปลาแดกมา แต่ว่าปลาแดกดิบข้อยก็บ่กินดอกว่า อันที่อยู่เมืองไทยกินอยู่ เอามาอยู่นี่ข้อยบ่กิน บ่กล้ากินย้านเขาเฮ็ดบ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮานี่ เขาเฮ็ดจั่งใดมันก็คือบ้านเฮาเนาะข้อยก็บ่รู้คือกันแต่ว่าคันไปอยู่บ้านเฮาข้อยก็กินอยู่เดะปลาแดกดิบแต่ว่าคันอยู่นี่ข้อยบ่กล้ากินปลาแดกดิบข้อยก็ต้มเอา ต้มปลาแดก คันข้อยเฮ็ดอัน ข้อยซื้อปลาแดกเป็นโตมาเนาะแนวข้อยก็เฮ็ดปลาแดกบ่เป็นเนาะ ซื้อปลาแดกเป็นโตมา ก็มาสับ มาบอง บองแล้วแล้วก็มาคั่ว เสียงอีหล่าตื่นแล้วเข้าห้องน้ำ บ่ายโมงเขาก็ตื่นมื้อนี้วันอาทิตย์บ่ไปโรงเรียน ตื่นสวย มื้อนี้บ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ เมื่อคืนเพิ่นกลับมา ไปงานปาร์ตี้หมู่ ปาร์ตี้วันเกิดหมู่กลับมาดึก พ่อเพิ่นไปรับ ตื่นก็สิอาบน้ำลูกสาวหล่า จักสิเว้าหยัง กินก่อน เว้าดู เว้าดูเขาก็สิกินพริกโดดเนาะ นี่นี่แรง มันแสบท้องไปนี่เลย นี่ก็ปลูกเองเนี่ยสวนหลังบ้านหลายๆปลูกเอง บักพริกบักนาว บักเขือ ปลูกเอง ปลูกพอได้กินแต่ว่า หน้าหนาวปลูกบ่ได้ปลูกได้เฉพาะหน้าร้อน โอ้เผ็ด เผ็ดพริกคนสั้น เผ็ดอีหลี พริกคนสั้นมีฮอดบักพริกอันหน่วยใหญ่ๆยาวๆเห็นไหม ปลูกเอง บ่ค่อยเผ็ดนะแต่พริกคนสั้นนี่เผ็ดเผ็ดอีหลี ซื้อของแพงเด้แต่ว่ามันก็บ่แพงดอก แต่สำหรับเงินไทยเรามันแพงอยู่ มาอยู่นี่มันใช้เงินเขาเนาะมันก็เลย มันก็บ่ค่อยแพงดอกว่า ซื้อมา ถุงน้อยๆถุงละ5 บาทมีประมาณ10กว่าหน่วย10กว่าหน่วยจั่งซี้ล่ะ สมัยแต่กี้มาอยู่ใหม่บ่ได้ปลูกพริกเนาะ หน่วยส่ำนี่หน่วยน้อยๆนี่ ถุงหนึ่ง ถุงละ5 บาทเด้5 บาท5 ดอลลาร์บ้านเขา ตีเป็นเงินไทยบ้านเราก็สิ ก็แม่นอัน บาทละ30เดี๋ยวนี้เนาะข้อยก็บ่รู้คือกันว่าเดี๋ยวนี้เงินไทยมันบาทละเท่าใดแต่ว่าคันตีไปถ้าบาทละ30เนาะแต่กี้เนาะ ก็เป็นตกเป็น150แต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้อยก็บ่รู้ ว่ามันขึ้นมันลงเท่าใดแล้ว ก็บ่ได้ตรวจสอบว่าเผ็ด ข้อยซื้อมา10หน่วยนี่ข้อยได้กิน เป็นอาทิตย์พุ่นล่ะกินคนเดียวเนาะพริกเนาะบ่มีไผกินนำ ลูกก็บ่กินพริกผัวก็บ่กินพริกแต่ข้อย เดี๋ยวข้อยกินพริกซุมื้อข้อยก็บ่กินเด้ ข้อยนอกจากเฮ็ดอาหารจั่งซี้ข้อยก็ใส่พริกหรือตำบักหุ่ง ใส่พริก แซ่บๆก็กินบ่เป็นตาแซ่บเนาะเฒ่าแล้วมันบ่คือเด็กน้อย เด็กน้อยเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บแต่เฒ่าแล้วมันกินข้าวบ่ค่อยแซ่บดอก มันสิแซ่บเฮาน่ะมันก็บ่คือแซ่บเขาดอก ระวังก้างก้างมันใหญ่ๆโอ้สมัยเป็นเด็กน้อยน่ะกินข้าว โอ้แซ่บคักกินทั้งเผ็ดกินเผ็ดกินแล้วนอนเกียกคือหยังนี่เผ็ดแรง